ครับมื้อนี้เฮาสิมา แกงฟักทองใส่ไก่ครับพี่น้องครับ
จบไม่จบก็ช่าง ประโยชน์แล้ว
ใส่ไก่ลงไป
ถ้าเล่นโซ่เป็นหน้าถ้าเล่น ไม่งั้นเราเดี๋ยว
แกงแบบลาวๆโอ้เนี่ย
มั่ว
แกงแบบลาวๆฮะ ใส่ปลาแดกหอมๆแกงแบบอ้อมบ่
ก็รอบที่แล้วก็ไปสอบด้วยก็เลยไปเรียนด้วยนั่นน่ะ
มุลต้องขาดเนี่ย แกตุกนะ ต้องแก้เลยได้ไหม ต้องแก้เลยนะ
น้ำล้างครกครับ
พี่เขยแม่เอามีดที่ทำเป็น ด้านนู้นเนี่ยที่จะฟันไอ้ชิ้นที่ภาษาที่ อันนั้นแล้วเราไปซ่อน
ใส่น้ำปลาแดกกันครับพี่น้องครับ ต้มเอา มันเป็นกากผมก็เลยต้มเอา หอม ไก่กับซุกเติบแล้ว ใส่ฟักกันเลยฟักทอง ฟักทองสุกปุ๊บเอาเลยพี่น้อง รอชมครับ โอ้ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว อีกจักหน่อยครับ อีกจักหน่อยอีกจักหน่อย มา อู้ สุดยอดสุกแล้วพี่น้องปรุงกันครับ รสดี รสดีแล้วก็
เกะออกมา ต้องเอาเกะออกมา
ชูรส เอาออกที
เอาออกแล้ว
เออ ชูรส เพื่อความนัว น้ำตาลนิดหน่อย คน ซิม แซ่บครับพี่น้องครับ ใส่ผักลงไป เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ แกงอ่อมไก่ อ่อมไก่ใส่บักอือครับพี่น้องครับ อ่อมไก่ใส่ฟักทองครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ไปแซ่บๆนำกันครับ